อย่างพี่เนี้ย เลือกเลี้ยงแบบผสมผสาน กุ้งหอยปูปลาของทุกอย่างในสัตว์น้ำจับขายได้หมดและที่สำคัญเนี่ยเป็นระบบอินทรีย์เนี่ยออร์แกนิกเนี่ยเราสามารถเพิ่มมูลค่า กับราคาสัตว์น้ำด้วย
กุ้งกุลาดำตัวใหญ่ ไซส์ที่จับขายมีตั้งแต่ 4-5 ตัวต่อ 1 กิโลกรัม และไซส์ไม่เกิน 10 ตัวต่อกิโลกรัม ไล่ลงมาตามขนาด ใช้เวลาเลี้ยงนานถึง 3 เดือน ทั้งยังปลอดสารพิษ เลี้ยงในบ่อเปิดแบบโดยไม่ใช้เคมี ที่เจ้าของฟาร์มกุ้งอินทรีย์ในตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ พยายามลองผิดลองถูกมาหลายอย่าง สุดท้ายมาประสบผลสำเร็จที่การเลี้ยงแบบระบบอินทรีย์บนพื้นที่จำนวน 60 ไร่ ฟาร์มเพาะเลี้ยงของที่นี่มีความลึกพื้นบ่อปกติ 1.50 เมตร กว้าง 4 เมตร เลี้ยงเปิดแบบธรรมชาติ นอกจากกุ้งแล้วยังมีสัตว์น้ำอื่นอยู่ในบ่อเดียวกัน เช่นหอยแครงปลาหมอเทศ
ข้าวนาปี ปลูกได้ปีละหนึ่งกุ้งกุลาดำ
ปูทะเล และปลูกต้นไม้ประมาณ 20% ของพื้นที่
กุ้งเสียบวย และกุ้งกระชู
สร้างระบบนิเวศให้สัตว์น้ำได้อยู่
เมียเยอะ
และเลือกพันธุ์สัตว์น้ำที่มีคุณภาพดี
มีเมีย 7 คน เพราะว่า
ส่งผลให้เลี้ยงง่าย โตเร็ว อัตรารอดสูง ในพื้นที่ 1 ตารางเมตร สามารถปล่อยสัตว์น้ำได้ไม่เกิน 15 ตัว ช่วยทำให้ให้อาหารสัตว์น้อยลงด้วยค่ะ
หนึ่งในวิธีการเลี้ยงแบบอินทรีย์ของฟาร์มพี่สุรกิจนะคะ ก็คือจะให้สัตว์น้ำที่อยู่ในบ่อเนี่ยได้หาอาหารกินเอง ทั้งแพลงก์ตอนที่เกิดขึ้นมาจากระบบนิเวศธรรมชาติค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีอาหารนะคะ ที่เรียกว่าอาหารสมทบ อย่างที่เห็นนี้นะคะ จะเรียกว่าปลาสลิดหิน เป็นอาหารสมทบที่นำมาให้สัตว์น้ำในบ่อกิน โดยการซื้อมาจากเกษตรกรที่เลี้ยงอยู่แล้วในชุมชน เป็นการช่วยเหลือกันเองในชุมชน แล้วก็ทำให้สัตว์น้ำเนี่ยค่ะอ้วนท้วนสมบูรณ์ส่งขายได้ราคาดี แล้วก็ปลอดภัยกับผู้บริโภคด้วยค่ะ
เจ้าของฟาร์มบอกว่าสัตว์น้ำปลอดสารพิษเป็นมิตรต่อผู้บริโภคในปัจจุบันค่อนข้างหารับประทานยาก เพราะการเลี้ยงระบบอินทรีย์มีข้อจำกัดและกฎระเบียบที่เข้มงวดค่ะ
การจะทำน้ำให้เหมาะสมกับการเลี้ยงหนึ่งคือต้องอย่างเช่นอย่างเงี้ยปลูกป่าสร้างระบบนิเวศให้ดีอันดับแรกก่อนเลยสร้างระบบนิเวศให้ดีแล้วก็ พัฒนาขึ้นมาได้องค์ความรู้มาจากกรมพัฒนาที่ดินกับกรมประมง ว่าการใช้ทำจุลินทรีย์ในการหมักในการเลี้ยงระบบการเลี้ยงจะทำให้คุณภาพดินน้ำ แล้วก็สัตว์น้ำในบ่อมีคุณภาพดีขึ้น อันนี้เป็นองค์ประกอบใหม่ที่เราศึกษา ในการทำระบบอินทรีย์โดยที่ไม่ใช้เคมีเข้ามาปรับแต่งคุณภาพน้ำ ครับประเด็นเป็นสำคัญเลยเราใช้จุลินทรีย์เป็นหลัก
ข้อดีของการเลี้ยงแบบอินทรีย์ของฟาร์มพี่สุกิจจะใช้ต้นทุนต่ำแต่ต้องใจเย็นๆ สำคัญคือเลี้ยงระบบนี้จะได้สัตว์น้ำไซส์ใหญ่ แม้จะมีปริมาณน้อย แต่ได้ราคา ส่งขายทั้งช่องทางออนไลน์ตลาดในท้องถิ่นและตามโรงแรมภัตตาคาร นอกจากนี้ที่สุรกิจฟาร์ม เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ระดับอำเภอ และเป็นปราชญ์ของท้องถิ่น ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำประมงแบบอินทรีย์ สามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้กันได้กฤษเดชดวงทองถ่ายภาพ พรทิวากันทิยาใจ ศูนย์พัฒนาการสื่อสารด้านภัยพิบัติ ThaiPBS รายงาน